สวัสดีครับ ส.สมบูรณ์รุ่งเรืองยางยนต์นะครับ วันนี้มาพบกับเจ้า Hilux Revo Prerunner นะครับ ตัวนี้จัดเป็นล้อซิ่งงานไทยนะครับ ตัวนี้เป็นล้อ TE37 SPP นะครับ เป็นขอบ สิบแปด กว้าง เก้า นิ้ว ออฟศูนย์นะครับ รัดด้วยยาง Goodride ยางซอฟนะครับ DS1 ตัวนี้เทรดแวร์อยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ตัวนี้หนึบมากๆนะครับ สเปคของยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ลายซอฟนะครับ เป็นลายลูกศรนะครับ ลายทางเดียวสวยมากนะครับ แล้วก็หนึบมากๆด้วยนะครับผม รัดกับล้อ TE37 SUV งานไทยนะครับ SPP นะครับ สีเนียนสวยมากนะครับ ลูกค้าจัดเป็นเอ่อฝาดุมกลางเป็นของ Cosmic ด้วยนะครับ ฝาดุมกลางเป็นของ Cosmic นะครับ แล้วก็แถมเป็นน็อตสีนะครับ แล้วก็จุกลมอลูมิเนียมสีดำนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะครับ สเปคเป็นขอบ สิบแปด กว้าง เก้า นิ้วออฟศูนย์นะครับ ว่าจะออกหรือเปล่า เนี่ยไม่ออกเลยนะครับ เห็นไหมครับ พอดีมากๆนะครับ กับเจ้า Hilux Revo นะครับ Prerunner ก็มาดูด้านซ้ายกันบ้างนะครับ พอดีเลยนะฮะไปดูล้อหน้ากันบ้างนะครับเจ้าล้อ TE37 SUV งาน SPP นะครับ ใส่กับฝาครอบ Cosmic ได้พอดีเลยนะฮะใส่ได้พอดีเลยนะครับ ใครที่ชอบนะครับล้อซิ่งงานไทยนะครับ ตัวนี้ทางร้านกำลังมีโปรโมชั่นอยู่นะครับผม จับคู่พร้อมยางนะครับ มีทุกยางเลยจีนไทยญี่ปุ่นเลือกได้เลยนะครับผม สอบถามเข้ามาได้นะครับ ผ่านเบอร์โทรนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สี่เจ็ดเก้า แปดสองเก้าศูนย์ ครับ แล้วก็ ศูนย์หกห้า เจ็ดสองห้า แปดหนึ่งสองเจ็ด ครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ